สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับคลิป Pick a Card นะ ก็ห่างหายกันไปนานกับการทำนายดวงนะคะ โดยไพ่ยิปซี หรือว่าไพ่ทารอตนั่นเอง นี้ก็จะมาพบกับหัวข้อเนื้อคู่ของคุณเป็นมีคู่ต่างชาติหรือเปล่า ต่างชาติก็หมายถึงว่าจะเป็นฝรั่ง เป็น คนเอเชีย หรือว่า คนจีน คนญี่ปุ่น หรือเป็นในโซนยุโรปนะคะ หรือว่าเป็นแถวอาหรับ ก็คือไม่ใช่คนไทยนั่นเองนะ สำหรับเรื่องเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ก็จะมีหลายคนในชีวิตของเรานะที่เกิดขึ้นมา ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะ คนนี้เมื่อคุณ มา ดู Pick a card อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ ที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เดี๋ยวขอทำพลังงานนิดนึงนะคะ มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือว่า ก็มีพี่คนนึงตอนนี้พี่เขาอายุประมาณ 62 แล้วนะคะ แล้วเขาก็ มาต่างประเทศนี่แหละ เขาก็มาเจอ แฟน แล้วก็แต่งงานกันได้กรีนคาร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่อเมริกาไป ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปเลย นี่คือ เราไม่ต้อง บอกว่าอายุเท่าไหร่ที่จะได้คู่ต่างชาตินะ พี่คนนี้อายุ 60 กว่าก็ยัง แต่งงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะเรื่องความรักนะคะ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับทุกๆคนนะคะ แบ่งเป็น3กองนะคะ กองละ3ใบ การทำนายอันนี้เป็น general reading นะคะ ก็คือว่าเป็นการดูทั่วๆไปไม่ได้ เฉพาะเจาะจงใครนะคะ แล้วก็การดูก็ จุดเวลาก็ อัพตั้งแต่ที่เรา เปิดคลิปนี้เจอ เดี๋ยวเราจะมาดูกองที่1กันก่อนนะ กองที่1นะคะ ใครที่เลือกกองที่1ไว้ จะเป็นยังไงนะ อันนี้ ไพ่ใบแรกชัดเจนนะคะว่าคุณมีคู่ต่างชาติแน่นอน เพราะว่าคุณกำลังมองหาแล้วก็รอคอย ถือรูปโลกนี่เห็นไหมรอคอยคนคนนั้นอยู่แล้วคนคนนั้นก็อยู่ไกลมากเลยไม่รู้ว่าอยู่ไกลนะแห่งหนไหน นะคะนี่นะไพ่ใบนี้ทำนายคนที่เลือกชุดที่1นะคะ บอกได้เลยว่ามีคู่ต่างชาติและตอนนี้ก็กำลังรอคอย อยู่อาจจะต้องมีการเดินทางไกลไปถึงจะเจอเขาหรือเปล่าแต่ก็ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ ไพ่พระนะคะ แล้วก็ไพ่5ดาบอันเนี้ย อันแรกอ่ะเป็น ดูได้เลยว่า ไพ่คนที่เลือกชุดเนี้ย มีคู่ต่างชาติแน่นอนแต่ตอนนี้ขอให้รอนะคะอย่างมี เขาเรียกอะไรอ่ะอย่างมีสติอ่ะรอต่อไปอย่าเพิ่งใจร้อนไกลอีกอันนึงก็คือว่าคู่ของคุณเนี่ยจะอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่ มากกว่าอาจจะมากกว่าเยอะอะค่ะประมาณสัก10หรือ20ปีอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าดูตามเซนส์แล้ว เขาบอกให้รอแบบ รอให้เวลามาถึงอะนะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าบุญเก่าหรือว่าอะไรเดี๋ยวจะทำให้ได้เจอกันเองนะคะ จากนั้นก็ได้ไพ่5ดาบ5ดาบก็คือว่าตอนนี้คุณเบื่อแล้วเบื่อ ไม่ใช่คุณเบื่อหมายถึงว่า คู่ของคุณที่อยู่ณเวลาเนี้ยเหมือนกับว่า ทะเลาะกันจนเบื่อแล้วอะคุณก็พยายามที่จะเอาชนะเขาแล้วก็ทะเลาะกับเขาเยอะแต่เขาเดินจากไปเรียบร้อยแล้วเห็นสองคนนี้ไหมสองคนนี้เดินจากไปแล้วแต่คุณก็ยังแบบว่าอยากจะทะเลาะกับเขาอยู่เหมือนกับว่าอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มันยังอยู่ในปัจจุบันน่ะแต่ ความรักเก่านั้นน่ะได้จาก คุณไปแล้ว แต่คุณก็ยังแบบเหมือนโกรธหรือว่า ยังยึดติดอยู่กับตรงนั้นน่ะซึ่งตรงนั้นก็คือเขาบอกว่าให้ ไพ่พระนะคะบอกเลยว่าให้ หยุดในสิ่งตรงนั้นแล้วก็รอเวลาเพื่อที่จะมาเจอกับคู่นี้ของคนคนนี้นะ นี่ก็จะเป็นชุดที่1นะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ชุดที่1หรือว่าคู่เป็น มีคู่อยู่ต่างชาติต่าง ประเทศแน่นอนเรามาดูกองที่2นะคะ Temperance อันนี้ บอกได้เลยว่า สองจิตสองใจ อัศวินถือถ้วย แล้วก็7 ไม้ชุดที่ 2นะคะ
ไพ่เท้า
ไพ่ใบแรกเป็น Temperance หมายถึงว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกสองจิตสองใจ หรือ ไม่รู้จะเลือกอะไรดีอ่ะ อาจจะถ้า อันนี้จะยังไม่กล้าที่จะ ฟันธงมากนะคะว่ามีคู่ต่างชาติหรือเปล่า เพราะว่าไพ่ไม่ได้บอกมาชัดเจน แต่ตอนนี้คุณน่ะคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีกับเรื่องราวความรักของคุณ เพราะอันนึงอ่ะเท้าหนึ่งเหยียบที่น้ำเห็นไหมคะ อีกเท้าหนึ่งเหยียบบนดิน ข้างหลังเป็นพระอาทิตย์สว่างไสวอยู่ มีปีกพร้อมจะโบยบิน ถ้วยก็มี2ถ้วย ซึ่ง อาจจะมีคนที่คุณน่ะคุยอยู่ โดยที่เขาอยู่ต่างชาติด้วย นะ แล้วก็อยู่เมืองไทยด้วย มี2น่าจะมีตัวเลือก2คน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ คุณก็พร้อมจะ ไปเดินตามหาคนใหม่อ่ะ คือ ลักษณะถ้วยหันหน้าออกไปทางอื่นอ่ะ ไม่ได้หันหน้าออกไปหาคน ตรงเนี้ย นั่นก็หมายความว่าคู่ของคุณน่ะน่าจะอยู่ที่เมืองไทย เพราะว่าคุณพร้อมที่จะมาต่อสู้ฝ่าฟันด้วย7ไม้เท้าเนี่ย มันเหมือนว่าปฏิเสธคู่ต่างชาตินะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่ไม่ได้แบบว่าส่งเสริมเท่าไหร่ เหมือนกับเป็นการทำงานที่หนักอะ นั้นอันเนี้ย คือคุยได้ มีแฟนต่างชาติ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแฟนอะ เหมือนกับว่า คบหา ทำความรู้จักอะ เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย กับคนไทยอะ ด้วยกันอะ มี2ทางเลือกที่ให้คุณเลือกอะค่ะ แต่ว่ายังไงซะคุณก็ไม่เลือกต่างชาติ เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่หรือว่าอะไรที่มันอยู่ที่เมืองไทยอะ ทำให้คุณไม่สามารถที่จะเลือกไปอยู่กับเขาได้อะ มันจะไม่เหมือนไพ่ชุดแรกอะค่ะ ไพ่ชุดแรกมันจะบอกเลยว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศใน น่าจะเร็วๆนี้ด้วยนะ อันเนี้ยนะคะ จะได้ไปก่อนแล้วก็จะเจอเขานะ แต่ชุดนี้ก็คือคุณลังเลอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้แบบว่า จะได้ไปเลยอะ แบบ เอ๊ะ ไปหรือไม่ไปดี มันไม่ใช่การตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ แบบกำลังคิดพิจารณาไต่ตองตัดสินใจ แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจนั้นน่ะก็คือคุณเดินจากไปอะ คุณไม่เอาอะ คุณไม่ไปต่างประเทศอะ แล้วก็มาอยู่กับสิ่งที่ อยู่กับ สิ่งที่อยู่ในปัจจุบันน่ะเป็นจริงในที่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ชุดที่2นะ ต่อไปไพ่ชุดที่3 ไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่5ไม้เท้า แล้วก็ King of Cup สำหรับไพ่ชุดที่3นะ ยังไม่ ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอ ถามไพ่อีกรอบหนึ่งก่อนนะว่า สิ่งที่คิดเนี่ยเป็นจริงไหม นะคะ เดี๋ยวจะลองหยิบดูนะ The Magician นะคะ สิ่งที่คิดไว้นะก็คือว่า คนที่เลือกไพ่ใบนี้จะได้แฟน อยู่เป็นโซนเอเชียค่ะ เพราะว่า ตามเซนส์ที่บอกอ่ะก็คืออันแรกอ่ะไพ่6เหรียญมันเป็นความแค้นแค้นในจิตใจอ่ะ เพราะว่าเรากำลังดูดวงเรื่องความรักอ่ะ เนี้ยเป็นไพ่เงินถ้าไปอยู่ในผู้ที่ประกอบกิจการนะก็คือถ้าได้ไพ่ใบเนี้ยคุณจะลงทุนเท่าไหร่คุณไม่มีวันได้กำไรอ่ะอาจจะเจ๊งไปเลย นะมันก็หมายความว่าคุณผิดหวังกับความรักมา ค่อนข้างที่จะเยอะมากอ่ะไม่ว่าจะรักใครก็ตามนะยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จในความรักอะค่ะ ออกมาก็5ไม้เท้าอีกก็คือ ไม่ประสบความสำเร็จในความรักแล้วก็รักใครก็ต้องแย่งชิงกันอีก หรือไม่ก็ มี แฟนก็ทะเลาะกันเองอะไรประมาณนี้จนต้องเลิกกันไอเนี้ยไพ่ King of Cup ขึ้นมาเนี่ย King of Cup ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าคุณเป็นถ้วยด้วยอ่ะ นั่นเป็นเรื่องของความรักอ่ะแล้วตรงนี้จะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีคู่ต่างชาติที่เป็น คน เอเชีย ในโซนเอเชียซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหน จะเป็นสิงคโปร์ หรือไม่ก็ ญี่ปุ่นเกาหลีหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าสิ่งที่คิดเนี่ยไม่แน่ใจใช่ไหมแล้วก็ได้หยิบไพ่ Magician ขึ้นมานั่นหมายความว่า ใช่ในสิ่งที่คิดอะค่ะไพ่บอกว่าในสิ่งที่คิดเนี่ย จะ ถูกก็เลย กล้าที่จะพูดออกมานะก็คือสรุปแล้วถ้าใครได้ไพ่ชุดนี้นะคะคุณจะได้แฟนมีเนื้อคู่เป็นคนต่างชาติแต่จะอยู่ในโซนเฉพาะโซนเอเชียเท่านั้นนะไม่ใช่ได้เป็นคนขาวเป็นฝรั่งนะไม่ได้ออกไปแนวนั้นนะแต่คือเป็น อยู่ด้วยกัน เป็นประเทศในโซนเอเชียซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะเพราะว่าเอเชียมันมีเยอะใช่ไหม โอเคนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Pick a card 3กองเป็นยังไงกันบ้างโอเคกันไหมนะคะเดี๋ยวยังไง จะพยายามทำคลิป ในส่วนของการดูดวงออกมานะคะค่อยๆทยอยออกมา ให้ทุกท่านได้ รับ ชมรับฟังกันนะคะ ก็ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องความรักนะ ขอให้เจอคู่แท้ ขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้เจอคนที่คุณ คิดว่าคุณพอใจ คุณชอบ แล้วเขาก็ชอบคุณ ให้ถูกที่แล้วก็ถูกเวลานะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ